ในทศวรรษที่สถิติเคสผีสิงพุ่งทะยานทั่วโลก ปีศาจเล่นงานมนุษย์รายแล้วรายเล่าคริสตจักรไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป
ถ้านิยามคำว่าปีศาจเนี่ยครับก็คืออาจจะเป็น มารเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายหรือว่ามีลักษณะเป็นตัวตนหรือว่ามีลักษณะเป็นการดลใจหรือว่ามีลักษณะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเทวดาคำสอนเรื่องปีศาจเนี่ยครับจริงๆแล้วน่าจะมาจากเรื่องราวของพระเป็นเจ้าเนี่ยสร้างโลกนะครับแล้วแน่นอนว่าในการสร้างโลกของพระองค์ใน7 วันเนี่ยครับก็มีการสร้าง ที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับก็คือเทวดาในการสร้างเทวดานั่นเองเนี่ยครับในตำนานที่อยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยเราก็พูดถึงเทวดาที่เหมือนคิดคดกบฏนะครับที่สุดแล้วเทวดาเหล่านั้นก็ไปเป็นปีศาจนะครับเมื่อเทวดาเหล่านั้นไปเป็นปีศาจเนี่ยพวกเขาก็คงปรารถนาที่จะให้มนุษย์เนี่ยครับที่เป็นสิ่งสร้างของพระเจ้าเนี่ยไปเป็นปีศาจด้วยนะครับไปตกอยู่ในนรกเหมือนตนเองด้วย
ในภาพยนตร์ PreyfortheDevil สวดส่งไปลงนรก ซิสเตอร์แอนคือผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับโอกาสฝึกวิชาไล่ผีและประกอบพิธีกรรมสู้ปีศาจจากคริสตจักร แต่หลายคนอาจยังไม่ทราบว่า บนโลกใบนี้มีสถาบันสอนขับไล่ปีศาจอยู่จริงทั้งในกรุงโรมและวาติกัน
ทีนี้พระศาสนาจักรคาทอลิกเนี่ยก็จัดการเรื่องนี้แบบนี้นะครับก็คือมีสถาบันมีบุคคลที่ดูแลเพราะเราคิดง่ายๆครับว่าเราไม่สามารถให้หมอทุกคนเป็นหมอที่ ผ่าตัดหรือทำคลอดหรือทำฟันได้แต่ละคนจะมีความเฉพาะทางหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการถ่ายทอดมีการประชุม
และที่ใกล้ตัวยิ่งกว่าในเมืองไทยมีบาทหลวงที่ได้รับมอบหมายจากคริสตจักรให้ทำหน้าที่ขับไล่ปีศาจอยู่จริงๆ
ในประเทศไทยของเราเนี่ยในเรื่องของการขับไล่ผีที่เชื่อมโยงกับวาติกันเนี่ยครับก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนในอดีตนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นเป็นปรากฏการณ์เท่าไหร่แต่เมื่อสัก1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นประกาศว่ามีการแต่งตั้งบาทหลวงขับไล่ปีศาจนะครับซึ่งตรงนี้มันมาจากการที่ วาติกันเนี่ยก็เชิญชวนนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยก็มีคุณพ่อบางท่านนะครับที่จะทำหน้าที่นี้พระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยโดยสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยเนี่ยครับก็จัดการเรื่องนี้ขึ้นด้วยการจัดอบรมโดยเชิญวิทยากรจากหน่วยงานกลางเนี่ยครับแล้วก็อบรมกับบรรดาพระสงฆ์ประมาณ 40 ท่านหรือผู้ที่สนใจนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยก็จะได้รับการแต่งตั้งให้มีหน้าที่หรือ authority ในการขับไล่ปีศาจนะครับก็จะมีบางคนเท่านั้น สิ่งที่เปิดเผยได้เลยก็คือว่าต้องรู้ก่อนว่าก่อนอื่นหมดก็มีการแต่งตั้งคนรับผิดชอบโดยตรงนะครับสองเนี่ยในแง่ของการพิสูจน์ว่าเป็นปีศาจจริงเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีหมอนะครับหมอในแง่ของทั่วไปก่อนดูว่า ไม่ได้เป็นอาการทางจิตนะต้องดูเรื่องของการที่คนที่จะติดต่อเข้ามาอะไรต่างๆเหล่านี้คือกระบวนการที่ก่อนที่จะไปเกิดการขับไล่ปีศาจเนี่ยต้องให้ชัดเจนก่อนว่าเขาถูกปีศาจสิงอยู่จริงไหมกระบวนการของการดำเนินการนะครับก็จะมีขั้นตอนของมันนะครับแล้วก็ต้องดูว่าเป็นปีศาจชนิดไหนยังไงอะไรต่างๆนะครับอยากจะยกตัวอย่างเช่นว่าบางครั้งเนี่ยครับมันก็จะมีเสียงแปลกๆที่สิ่งของวัตถุอะไรเงี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเมื่อมีความชัดเจนว่ามีปีศาจอยู่จริงๆครอบงำหรือสิงเนี่ยเขาก็จะมีวิธีของเขาจะมีบทภาวนามันก็เหมือนกับสมมติถ้าเราเปรียบเทียบกับการรักษาโรคทั่วไปครับก็จะมีแบบระดับเบื้องต้นก่อน standard แล้วค่อย advance ก็สุดแล้วแต่นะครับ
แล้วมนุษย์อย่างเราจะมีทางรอดพ้นจากการครอบงำของปีศาจได้หรือไม่ ฮาโลวีนนี้ปีศาจจะออกอาละวาดกัดกินวิญญาณของมนุษย์ แต่พระเจ้าจะสาปเธอมาสู้ PreyfortheDevil สวดส่งไปลงนรก 27 ตุลาคมนี้